โอ้ มันเป็นอะไรที่สมกับการรอคอยจริงๆครับ สวัสดีครับ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับ เจอกันอีกแล้วครับสำหรับใน EP นี้บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ทุกคนรอคอยเหมือนกันครับ ทางทีมงานลูกเขยใส่มองก็ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาครับผมแพงอ้าย คือเพลงนี้คือมันมีกระแสมาก่อนหน้านี้แล้วผมรู้สึกว่าทุกคนก็ต่างก็รอคอยเนาะอีกคนหนึ่งที่ผมได้ยินแต่เสียง ซึ่งยังไม่เคยเห็นหน้าครับ ชื่อ Nutdao และผมก็คงจะได้เห็นหน้าเขาวันนี้แล้วครับ Nutdao แล้วก็ทีมงานลูกเขยใส่มอง น่าจะมาพร้อมเพรียงกันครับ SOPHANA แบกือ GX2 มากันเพียบครับผมแล้วก็น้องใหม่และก็น้องมิ้น ซึ่งน่าจะเป็นคู่แฝดที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะครับผมเอาละครับ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและอยากฟังละเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับแพงอ้ายไปฟังกันเลยครับไป อันนี้ SOPHANA เท่เท่ โอ้ ทีเจมูโน่ บิ๊กแบกือ
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาดีคือสิดีเนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงเธอสินุ่มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผ
นี่เหรอ Nutdao ครับ โอ้ยน่ารักนะฮะ นี่พี่กูดผมเป็นพระเอกว่าวะ เหมือนกับร้องต่อ เหมือนกับร้องต่อคล้ายๆกับ แพงน้องอะนะ ทีนี้ก็แพงอ้าย เฮ้ย อายอาย โอ้ยคนชื่อ Nutdao ร้องเพลงเพราะอะ น่ารักด้วย
อยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
ที่สำคัญนะ พี่กูดผมนี่สุดยอดมากเลยอะยิ้มแบบ เฮ้ยสุดยอด อันเนอร์
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
พี่ SOPHANA มาแล้ว น้องไมค์หรือน้องมิ้นเนี่ย นี่ท่าเต้นของใครเนี่ย ของใครไม่รู้
ไม่มีนะ
ว้ายน้องไมค์น้องมิ้นไม่รู้คนไหนคนน้าไมค์น้องมิ้น
น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีได้คบกับอายคนนี้ก็คงดีน้องมักที่จิตใจนิสัยดีและมันคงสุขใจได้เป็นสามีอยากหยอกก็ยานในบ่สนอยากบุญก็ยานในบ่เว้าเป็นความประสงค์ของสองเฮาอีแม่ก็เอาค่าดองบ่หลายอยากให้มาถาม
โอ้ยน่ารักอ่ะ บรรยากาศก็แบบสุดยอดอ่ะ
น้องนั้นบ่ทันมีไผหมดสีของหัวใจน้องเก็บเอาไว้ให้อายผู้เดียว
โอ้ยน่ารักอ่ะน่าไปถ่ายรูป เป็นที่วัยรุ่นไปนะ เฮ้ย
คันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอด้เวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เฮ้ย จับมือด้วยพี่กูด โอ ย โอ้พี่กูดผมเป็นพระเอกเลยตอนเนี้ย
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอด้กัน
เอ้า <laughs> อายอาย โอ้โห จับมือน้องไมค์กับน้องมิ้นเนี่ย โอ ยได้กอดกันด้วยอ่ะ
โอ้ยแบกคือ you know
มาแล้วแบเกอร์สอง
แบกคือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายได้คบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เท สิบ่ไปใส่สิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบนี้ทุกคืนผมฮักแท้นั้นไม่ได้ขี้ตัวมาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อความฮักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักอ้ายสิแทง
โอ้โหโคตรเท่อะ เฮ้ย เฮ้ย
คันได้แพงคันได้แพงอ้ายสิเว้าว่าเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอด
เฮ้ย โอ้ย GX อ่ะ น้องกูดผม หนุ่มฮอตหนุ่มฮอต
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
กัน
โอ้ยสุดยอดอ่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะที่ถ่ายทำ หืมสุดๆอุ้ย จบไปแล้วครับสำหรับเพลงแพงอ้ายครับโอ้มันเป็นอะไรที่สมกับการรอคอยจริงๆครับแพงอ้ายเอาจริงคือตอนแรกหน้าปกเนี่ยมันมี TJ Muno ด้วยนะครับผมแต่จริงๆแล้วคนที่ร้องในแพงอ้ายเนี่ยครั้งนี้เพิ่มมาก็จะเป็นน้อง Nutdao และน้องไมค์กับน้องมีและก็ส่วน GX2 มายืนเป็นแบบพระเอกหล่อๆเท่ๆอะไรเงี้ย น่าจะอายจริงนะน่าจะอายจริงเขาเป็นคนเขาน่าจะเป็นคนขี้อายนะโดยรวมเพลงนี้ครับผมให้เต็ม 10 เหมือนกันครับซึ่งไม่น่าจะต่างจากเพลงแพงน้องนะแล้วก็ยอดวิวผมก็คิดว่าไม่ต่างกันคงจะดังเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็พยายามผลักดันให้ได้เราในฐานะ FC นะครับผมทีมงานลูกเขยใส่มองก็อยากจะเห็นผลงานของทีมงานลูกเขยใส่มองออกมาแล้วก็มีคุณภาพดีๆอย่างนี้นะครับผมชอบมากนางเอกสวยคนร้องสวยเอาละครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสิ่งไหนที่ผมอยากจะปรับปรุงอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับแล้วสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดีเพราะลาไปก่อนสำหรับ EP นี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับสบายดี บ๊ายบาย